ทำนายฝันเลขเด็ดสำหรับผู้ที่ฝันว่าตัดผม ใครที่คิดจะซื้อของหรือขยับขยายธุรกิจก็ให้รีบทำ เพราะโอกาสกำลังดี จงระวังอุบัติเหตุ ทำอะไรก็อย่าประมาท ช่วงนี้ระวังศัตรูคู่แข่งของคุณจ้องทำร้ายคุณอยู่ ในด้านของความรักนั้น คนที่แอบชอบมักมีความมารุมล้อมชอบมากมาย คราวนี้ถึงเวลาที่ต้องแข่งขันกัน ในด้านของการงานและการเงินนั้น เงินพิเศษจะมีเข้ามาเรื่อยๆ จากงานเดิมๆ เพราะความสามารถและผลงานของคุณที่ได้รับการยอมรับ ส่วนเลขเด็ดนำโชคของผู้ที่ฝันว่าตัดผมได้แก่ สามสี่ สามเก้า สามหนึ่ง สามเก้าหนึ่ง สามเจ็ดหนึ่ง และ สามสี่หนึ่ง การทำนายฝันนั้นเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับวันนี้ทำนายฝันเลขเด็ดของเรานั้นต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ